นี่ไงกินแล้ว เอ้า ก็เขากินอยู่บอสอ่ะ เอาใจมานี่
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this? Yeah, 'cause I know.
เฮ้ยพอดโคมาดูฉลามเร็ว พอดพอดไม่ห้ามไปเดี๋ยวเราฉลามกัดมือนะ นี่ ไหนดูฉลามนี้ โอ้ดูฉลามนี่ ปลาไหลอะไรนะ ปลาไหลมอเล่เหรอ นี่ดีให้เด็กๆให้อาหารฉลามแล้ว มาแล้วฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว มาแล้วฉลามมาแล้วเนี่ย เอาเร็วๆเราฉลามมาแล้วนะ เดี๋ยวรอก่อนสิรอก่อน ได้ป่ะได้ป่ะ กินไปแล้วเหรอ นี่นี่ไงกินแล้วกินแล้วเหรอ เอาพอสวางลงสิพอสวางลงพอสวางลง ใกล้แล้วมาแล้วนี่นี่มาแล้วมาแล้ว พอสวางลงพอพอสวางลงเดี๋ยวเขากินเอง พอวางไว้เฉยพอสอย่าหนีเขาดิ นี่ไงกินแล้ว เอ้า ก็เขากินอยู่บอสอ่ะ เอาใจมานี่ ได้แล้ว โอเค